หลังจากที่นารูโตะและซาสึเกะโดนฮาคุกระหน่ำอย่างไม่หยุดยั้งทั้งสองคนก็ได้รวมพลังที่ขนตูดและพยายามกระหน่ำใส่ฮาคุแต่ส่วนมากก็โดนสวนจนเกือบตายโหงโค้งโค้งกันเลยทีเดียวแถมนารูโตะในตอนนี้ก็โดนเข็มพิษจนลุกไม่ไหวแล้วล่ะครับซาสึเกะที่เห็นชู้รักของพี่แกโดนหนักขนาดนั้นก็พยายามช่วยสุดชีวิตแต่ด้วยความเก่งกาจของฮาคุมันก็ทำให้ซาสึเกะหาตัวมันไม่เจอเลยขว้างตรงนี้ก็หายไปตรงนู้นโจมตีตรงนู้นก็ได้โผล่มาตรงนี้แถมในตอนที่สู้ด้วยนั้นก็ต้องแบกนารูโตะหลบเข็มไปอีกด้วยตัวท่วงจริงๆเลยนารูโตะมึงแต่แล้วในตอนนั้นเองด้วยความจนมุมซาสึเกะก็สามารถเปิดเนตรวงแหวนที่เป็นขีดจำกัดสายเลือดของอุจิวะได้ด้วยแล้วเว้ยไอฮาคุมันก็รู้เลยว่าตอนนี้คงยากแน่นอนถ้าดวลกับซาสึเกะแบบตัวต่อตัวมันก็เลยพุ่งไปจัดการนารูโตะแทนแทงแฟงเกิงผีกากาชิตอนนี้พี่แกก็ได้เอาตัวไปขวางตะลุงเอาไว้ทำให้กากาชิที่โดนฟันเข้าให้กลางอกเลยแต่ไอซาบูสะมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นพอไอ้บ่าวนะมันก็ได้หายเข้าไปในกลีบหมอกอีกครั้งกันเลยล่ะครับ